เด็กเอ้ย เด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยครับผมนะฮะอยู่กับผม channel โทชิฮิโร่ทีวีวันนี้เราอยู่ในเกม FIFA Online สามอีกแล้วนะฮะก็วันนี้นะครับผมเป็นช่วงกิจกรรมของวันเด็กนั่นเองครับ FIFA Online สามเนี่ยก็มีโปรโมชั่นขึ้นมาครับผมก็คือแลก shell เป็น cash นะครับผมรับไปเลยการ์ด top five นั่นเองผม top five ไปเลย ก็สิทธิสองครั้งต่อหนึ่งไอดีครับผม กิจกรรมนี้หมดเขตวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะฮะก็ไม่เสียเวลา ผมขออนุญาตไปเปิดกันเลย มาแล้วครับผมเป็นไงฮะกับการ์ด top five นั่นเองครับผมไม่เสียเวลาครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ ถ้าพูดถึงการ์ด top five เนี่ย ผมอะอยากได้ปีศูนย์หก U นะอ่าหลายๆอย่างเลยแหละเออโรเบโตคาร์ลอสเงี้ยกาก้าเงี้ยเพราะฉะนั้นใบแรก จัดไป เฮ้ยสตีเฟนเจอราร์ดอ่าก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ แต่ถ้าพูดถึง top five เนี่ยมันอาจจะเป็น number five ก็เป็นได้ครับผม ใบสุดท้ายครับผม เฮ้ยตื่นเต้น ไป อ๋อคันนาวาโลศูนย์หก ดับเบิลยู ซี ถือว่าเป็นกองหลังที่โคตรของโคตรแพงเลยนะเว้ย หกสิบแปด ล้านเนี่ย รวมกันแล้วนะก็ไม่น่าเกลียดนะครับ อืม ยี่สิบเก้า หกสิบแปด นั้นขออนุญาตไปเช็คในราคาการขายก่อนนะฮะ เป็นไงกันบ้างครับผม ดูซิดูซิคันนาวาโลตอนนี้ก็ผม หกสิบเก้า ล้านนะฮะ แล้วก็สตีเฟนเจอราสามสิบเอ็ด ล้านรวมกันแล้วก็ประมาณ เก้าสิบ ล้าน เก้าสิบห้า ล้าน ตีกลมๆไปประมาณ เก้าสิบ ล้านแล้วกันครับผม ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะกับโปรโมชั่นแลก shell เป็น cash นะครับ ใครที่สนใจก็ไปแลกกันได้นั่นเองสำหรับผมนะ สุดท้ายนี้กับผมโทชิฮิโร่ทีวีขอลาไปก่อน ถ้ายังไงแล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะฮะ เจอกันทุยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ